สวัสดีค่ะ กลับมารายการสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกนะคะ วันนี้วิวที่มะเหมี่ยวนั่งนะคะ ก็คือในส่วนของร้านประหลวิวนะคะ ตรงรามอินทราค่ะ แล้วก็ร้านอาหารอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้แน่นอนวันนี้มะเหมี่ยวจะมาพูดเรื่องห้องน้ำที่ปารีสค่ะ เกี่ยวกันไหม <laughs> ก็คือนึกได้ค่ะพอดีนั่งดูบรรยากาศเสร็จแล้วก็นึกว่าอืมห้องน้ำที่แปลกที่สุดเนี่ยนะคะก็คือห้องน้ำที่ปารีสนะโซนยุโรปเวลาที่เราเข้าห้องน้ำที่ปารีสอะคุณขา จะเป็นห้องน้ำสาธารณะ เข้าไปใช่ไหมก็จะต้องหยอดเงินห้าสิบเซนห้าสิบเซนหยอดเสร็จแล้วปุ๊บประตูจะปิดอัตโนมัติค่ะหลังจากนั้นคุณเขาจะมีระบบอัตโนมัติก็คือจับเวลาอัตโนมัติคุณคะจับไปเลย สิบห้านาที maximum สิบห้านาทีเท่านั้นดังนั้นหลังจากสิบห้านาทีแล้วถ้าคุณโอเออยู่ในห้องน้ำที่ปารีสเนี่ยประตูเองจะเปิดอัตโนมัติคุณขานั่นหมายถึงว่าทุกอย่างจะต้องเสร็จพร้อมภายในสิบห้านาทีใส่กางเกงให้เรียบร้อยนะคะถามว่าทำไมมีระบบห้องน้ำแบบนี้ที่กรุงปารีสนะคะก็เพราะว่าที่ปารีสเนี่ยเขาบอกว่านะคนที่อยู่ตามชานเมืองของปารีสหลายคนเลยเข้ามาที่ปารีสเพื่อทำงานนะคะแล้ว บางคนก็ใช้ชีวิตแบบว่า slow life มากเข้าห้องน้ำไปเอ่อ สูบบุหรี่บ้างไปอ่านหนังสือพิมพ์บ้างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เวลายืดเยื้อในห้องน้ำซึ่งนั่นเป็นห้องน้ำสาธารณะอาจจะมีนะคะนักท่องเที่ยวอื่นๆหรือคนอื่นที่เขาต้องการใช้ห้องน้ำนะคะดังนั้นเขาจะมีการจับเวลาสำหรับประตูอัตโนมัตินะคะว่านะคะสิบห้านาทีคุณต้องออกมาจากห้องน้ำนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวเมียจะส่งรูปไปให้ดูนะคะว่าห้องน้ำที่ปารีสเป็นยังไงบ้างนะคะมีโอกาสเดี๋ยวไปด้วยกันกับสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกนะคะพูดถึงห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะมากินหอยแครงกันจ้า <laughs> และเจอกันสำหรับนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย